สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องซื้อขายเหรียญฮะ ซื้อเข้าขายออกซื้อมาขายไป กลับมาพบกับแฟนๆรายการอีกเช่นเคยฮะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ก็เป็นเวลาตีห้าฮะ ป.ปลานั้นจะตื่นดึกดึกนิดนึงเพื่อมาจัดเหรียญ ที่ซื้อเข้ามาตรวจตาดูนะ ซื้อที่ซื้อเข้ามาแล้วก็มาจัดระเบียบเตรียมเพื่อจะ แบ่งปันจำหน่ายขายออก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาทำคลิปวิดีโอ สร้างคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่ เหรียญที่จะประกาศรับซื้อ แล้วก็ เหรียญที่จะประกาศขายออก หรือถ้ามีเวลาว่างๆเนี่ย ป.ปลาก็จะ นำเสนอเกี่ยวกับเหรียญที่ เป็นเหรียญโบราณ หรือเหรียญหายากที่ไม่อยู่ในระบบหมุนเวียนแล้วฮะ แต่ช่วงนี้เวลาน้อยมากครับที่จะไปนำเสนอนะฮะ เพราะว่า อย่าง ยุ่งๆอยู่กับเหรียญที่ รับซื้อเข้ามาแล้วก็ จำหน่ายขายได้ มีผู้มาแบ่งปัน มีแฟนๆมาแบ่งปันจากป.ปลา ป.ปลาก็เลยจะยุ่งอยู่กับเหรียญหลักๆก็เป็นเหรียญหมุนเวียนที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อนะฮะ อย่างคลิปนี้ฮะ แฟนๆรายการฮะ มากมายหลายท่านเหลือเกินที่ เข้ามาในความคิดเห็นแล้วก็มาขอไลน์ ป.ปลานะฮะ ถาม ป.ปลาว่าเหรียญสิบบาทวาระเนี่ย ประกาศรับรับซื้อหรือเปล่า รับซื้อไหมคะ รับซื้อไหมครับ ผมมีอยู่มาก หนูมีอยู่มาก อยากจะขาย แล้วราคาอา ป.ปลาก็บอกว่ารับซื้อฮะ แล้วรับซื้อราคาเท่าไหร่ นี่คือคำถามตามมานะฮะ แฟนๆรายการฮะ เหรียญสิบบาทวาระนะฮะ ก็คือ มีทั้งหมดหกสิบเอ็ดวาระเนี่ย วาระที่มีราคาแพงหลักๆเลยนะฮะ ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งเลยก็เป็นเหรียญเอเปกนะฮะ เราใช้คำว่าเอเปกเลยนะฮะ แฟนๆรู้จักดีอยู่แล้วล่ะฮะ สำหรับ แฟนๆที่ชอบสะสมเหรียญเนี่ย เพราะเหรียญนี้ก็มีชื่อเสียงพอสมควร ได้รับความนิยมพอสมควร แต่เศรษฐกิจแบบนี้ก็เลยทำให้เหรียญนั้นราคาตกกันทุกทุกยี่ห้อทุกพศเลยท่านผู้ชม เอาง่ายว่าเหรียญวาระเนี่ยที่มีราคาแรงก็คือเหรียญเอเปกนะฮะ เหรียญเอเปก กับรู้สึกจะเป็นเหรียญครุฑ สิบบาทครุฑนะ น่าจะเป็นอีกพศหนึ่งปีหนึ่งวาระหนึ่งนะที่มีราคาแรงฮะ ก็คือทั้งก็คือเป็นที่เราเรียกกันว่าเหรียญสิบบาท ไทยพาณิชย์หรือเปล่าฮะหรือเอาง่ายว่าสิบบาทครุฑแล้วกันปอปาก็จำไม่ค่อยหมดแล้วฮะเพราะว่าหลายปีพศที่ปอปาต้องศึกษานะฮะ เอาเป็นเป็นว่าเหรียญวาระนะฮะสิบบาทวาระที่มีราคาแพงนะฮะใครมีนะฮะก็ ติดต่อปอปานะฮะ เหรียญเอเปกฮะ ซึ่งมีราคาแพงหลักร้อยแล้วก็เหรียญสิบบาทครุฑเอาง่ายๆนะฮะนั่นก็หลักร้อยคือปอปาซื้อทั้งสองพศนั้นราคาเท่ากันนะฮะใครมีนะฮะปอปารับซื้อเข้าตอนนี้เหรียญละหนึ่งร้อยบาทฮะ หนึ่งร้อยบาทใครมีอยากขายนะฮะสำหรับเหรียญเอเปกกับเหรียญสิบบาทครุฑ โอเคเหรียญวาระนั้นเหรียญวาระนั้นมีราคาแพงอยู่ รู้สึกจะเป็นเพียงสองวาระนะโอเคฮะหลังจากนั้นเหลืออีกห้าสิบเก้าวาระในท่านผู้ชมอันนี้ปอปานั้นขายออกไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็มีอยู่ไม่มากไงฮะตอนนี้ก็ เอาไว้ทำเหรียญตัวอย่างเหรียญครูอยู่ประมาณสี่เหรียญนะฮะ ใครมีนะฮะเหรียญวาระที่ถามปอปามานะฮะว่าราคาเท่าไหร่เมื่อรับซื้อเนี่ย อ่าตอนนี้ปอปาก็จะบอกกับแฟนๆรายการตรงนี้ว่าปอปารับซื้อเหรียญเหรียญวาระเนี่ยเหรียญละสิบสามบาทฮะ คือเราจะเห็นว่าเหมือนราคาจะถูกนะฮะราคาจะน้อย แต่ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะฮะร้านทั่วๆไปเนี่ยก็น่าจะ ซื้อขายในราคานี้ฮะเพราะว่าอืมท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นตามกลุ่มเนี่ย ก็น่าจะมีราคาแพงกว่านี้ น่าจะมีราคาแพงกว่านี้นะท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมฮะ ในกลุ่มเนี่ยเขามีราคาสูงอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นใครเข้าไปขายในกลุ่มได้เนี่ยก็จะเป็นการดีแต่สำหรับช่องของปอปานั้นเป็นช่องที่ ซื้อเข้ามาแล้วก็ขายไปฮะ ถ้าปอปาจะไปซื้อในราคาในกลุ่มเนี่ย ยกตัวอย่างเดี๋ยวนี้ปอปาซื้อสิบสามยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าในกลุ่มรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทใช่ไหมฮะ ปอปาซื้อมาเหรียญละสิบห้าบาทเท่าในกลุ่มเนี่ย แล้วปอปาก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครนะฮะ หนึ่ง อ่า ที่สองอ่าปัญหาที่สองก็คือที่ อ่าปอปารับซื้อเหรียญละสิบสามบาทปอปาอาจจะแบ่ง แบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังมีอ่ามีไม่ครบหรือยังไม่มีนะฮะในราคา สิบห้า สิบหก บาทก็ยังได้ใช่ไหมฮะ ยังมีโอกาสที่ปอปาจะได้ขายออกเมื่อปอปาได้ขายออกเนี่ยก็เท่ากับว่าปอปาก็ยังยังมีโอกาสที่จะประกาศรับซื้อ เหรียญ สิบบาทวาระ เข้ามาเรื่อยๆนั่นก็หมายความว่าเหรียญนั้นได้มีการหมุนเวียนใช่ไหมฮะถ้าเกิดปอปารับซื้อเหรียญละสิบขายเหรียญละซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเท่าในกลุ่มขายซื้อขายเนี่ยยกตัวอย่างนะฮะ ปอปาก็จะไม่รู้จะไปขายให้ใครเพราะว่าราคาเท่าๆกับ ราคาอาจารย์ไปแล้วนะฮะฉะนั้น ใครที่จะขายเหรียญกับช่องปอปาก็ต้อง ก็ต้องยอมรับเงื่อนไขยอมรับ ตรงนี้ให้ได้ว่าปอปาเนี่ย ซื้อเหรียญละสิบสามบาท จะขึ้นราคาพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือเดือนหน้าต่อไปไหมเดี๋ยวก็มาติดตามกันไปนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าช่องปอปาเป็นช่องซื้อเข้าขายออกนะฮะ ไม่สามารถที่จะซื้อราคาสูงกว่านี้ได้ ก็เข้าใจปอปานิดนึงนะฮะก็คือน้องๆก็คิดว่าแฟนๆรายการของปอปาเข้าใจง่ายอยู่แล้วล่ะฮะเพียงแต่เป็นเรื่องที่ปอปาจะต้องมาทำความเข้าใจจะต้องมันมาบรรยายฮะ ทุกอย่างถ้าไม่มีไม่ได้ทำความเข้าใจกันก็ เท่ากับว่าปัญหานั้นก็ไม่จบใช่ไหมฮะก็ไม่มีความเข้าใจกันฉะนั้นใครมีเหรียญสิบบาทวาระนะฮะ ปอปาซื้อเข้าเหรียญละสิบสามบาท หรือ ถ้าใครมีช่องทางอื่นๆช่องอื่นๆเนี่ยรับซื้อราคาสูงกว่านี้ ใกล้ตรงไหนสะดวกตรงไหนเราก็ขายช่องช่องนั้นไปเลยนะฮะเพราะว่า ช่องไหนก็เหมือนกันนะท่านผู้ชมก็ทำธุรกิจซื้อขายเหรียญเหมือนกันฉะนั้นตรงไหนได้ราคาดีกว่าก็ให้ขายตรงนั้นได้เลยนะฮะหรือใครที่อยากจะขายให้กับช่องของปอปาก็ยินดีนะฮะ เหรียญละสิบสามบาท ส่งเหรียญมาพูดคุย มาตกลงกันทางไลน์ของปอปานะฮะไลน์ของปอปาก็คือพิมพ์ พี จุด พี เอ สาม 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 พี จุด พี เอ สาม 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 หลายคนที่อยู่ในคอมเมนต์แล้วเนี่ยบอกหาไลน์ปอปาไม่เจอ ปอปาก็พยายาม มีเวลาฮะไม่ว่าจะเป็นดึกดื่นเที่ยงคืนปอปาก็จะไปตอบความคิดเห็นแล้วก็ให้ไลน์ไว้ตรงนั้นหลายคนก็น่าจะเข้ามาในไลน์ปอปาได้นะฮะ แต่ว่าชื่อจริงกับไลน์เนี่ยบางครั้งก็ไม่ตรงกันหรืออาจจะลันหนีไปแล้วอย่างเงี้ยปอปาก็อาจจะจำลูกค้าจำแฟนๆรายการไม่ได้นะฮะ ก็คงไม่ว่ากันเนาะครับก็คือฮะอีกรอบฮะใครมีเหรียญสิบบาทวาระหรือเหรียญสิบบาทที่ระลึกเนี่ยอยากจะแบ่งปัน ขายกับปอปานะปอปายินดีรับซื้อฮะ เหรียญหนึ่งในราคาสิบสามบาท เอาง่ายว่าปอปาก็ ต้องการเป็นอย่างมากใครมีนะฮะติดต่อปอปาดูพิมพ์ พี จุด พี เอ สาม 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 นั่นคือไลน์ของปอปานะฮะปอปายังคอยอยู่นะฮะสำหรับเหรียญสิบบาทวาระที่ระลึกแต่ท่านผู้ชมฮะนิดหนึ่งปอปาประกาศรับซื้อไปแล้วเนี่ยก็ ถ้าคละวาระได้นะฮะปอปาแนะนำให้คละวาระนะฮะ เพราะปอปานั้นก็จะ นำวาระต่างๆเนี่ยเพราะมีแฟนๆรายการที่อยากได้ต่อจากปอปาเนี่ยเขาก็พยายามถามว่าเอาเหรียญนี้สองเหรียญเหรียญนี้หนึ่งเหรียญอะไรประมาณนั้นนะฮะถ้าเกิดมีวาระนี้วาระเดียวเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ฮะเพราะว่ามันหก หกสิบเอ็ดวาระหลายๆคนก็อยากจะไปจัดชุด ให้ครบหกสิบเอ็ดเหรียญฮะ ฉะนั้นก็คิดว่าแฟนๆเข้าใจง่ายแล้วนะฮะตามนั้นนะฮะแฟนๆรายการเหรียญละสิบสามบาทอยู่นะฮะ ฉะนั้นใครมีก็ติดต่อปอปาปอปารออยู่นะฮะ โอเคฮะจบนะสำหรับเหรียญ สิบบาทวาระนะฮะต่อมาฮะที่ปอปา ยังต้องการเป็นอย่างมากอีกเหมือนเดิมฮะก็คือใครมีดูนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาท หมุนเวียนเหรียญสิบบาทสองสีเรานี่แหละที่เราใช้จ่ายหมุนเวียนเนี่ยยังอยู่ในระบบหมุนเวียนอย่าง อย่างที่เราใช้จ่ายกันอยู่ปอปาต้องการฮะใครมีอยากขายปอปาซื้อนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาทหายากฮะเดี๋ยวเรามาทวนกันเลยนะฮะวันนี้ที่ปอปายังซื้ออยู่หลายๆคนหลายๆท่านรับถามว่า ซื้อกี่ปีกี่พศตอบเต็มปากเต็มคำเลยว่าหกปีพศด้วยกัน หกปีพศด้วยกันเดี๋ยวเวลาจะยืดเยื้อท่านผู้ชมเราเริ่มกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นอ่ามีห้าพศเพราะปอปานั้นยังขาดปีสามหนึ่งฮะ เหรียญสิบบาทติดอันดับที่หนึ่งคือก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ใครมีนะฮะปอปารับซื้อตั้งแต่เหรียญละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะแต่ก็ต้องดูตามสภาพฮะ หนึ่งพัน บาทนี้เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะฮะ หนึ่งพัน บาทเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะจะผ่านใช้น้อยมากฮะ ถ้าเหรียญอ่าสภาพอย่างนี้ปอปาก็จะให้ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย นะฮะ เพราะว่าหลายคนยังไม่กล้าขายปอปาเนี่ยก็เขาจะไปเล็งน่าจะเล็งเห็นตรงหลัก หนึ่งพัน บาทแต่ปอปาดูเหรียญแล้วก็ไม่กล้าจะตีหนึ่งถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะ เพราะว่าปอปานั้นเป็นช่องซื้อมาขายไปฮะต่อมาฮะเป็นเหรียญปีสี่หนึ่งฮะ สองห้าสี่หนึ่ง ปอปารับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทใครมีนะฮะ ส่งขายได้ฮะแล้วก็สองห้าสี่สองฮะ เหรียญนี้ก็ยัง สองห้าสี่สอง สามสี่ สี่สามห้าสามฮะ ตัดตรงนี้ออกไปก่อนฮะตรงนี้สี่พศนี้ปอปายังคงรับซื้อเข้าไอในราคาเหรียญละยี่สิบบาทก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าปอปาเองก็ ยังกังวลนะฮะยังกังวลเรื่องจำนวนการผลิตนะฮะเพราะว่า ครั้งแรกๆยังไม่รับรับซื้อเนี่ยก็ถือว่าหายากสำหรับตัวปอปาแต่พอปอปามามีช่องช่อง YouTube เปิดรับซื้อเหรียญเนี่ยท่านผู้ชม เหรียญเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาค่อนข้างมากฮะฉะนั้น เข้าใจปอปานะฮะใครมีฮะสี่สอง สามสี่ สี่สาม ห้าสาม ราคาเหรียญละ ยี่สิบบาทการซื้อเข้านะฮะชัดเจนนะฮะชัดเจนนะฮะสี่พศนี้ สำหรับปีสี่หนึ่ง เหรียญละ แปดสิบบาทฮะแปดสิบบาท ยกตัวอย่างเหรียญนี้เป็นปีสามหนึ่งนะฮะ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทฮะ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ใครมีนะฮะ ก็ ติดต่อปอปาอย่างเร่งด่วนได้เลยฮะ ติดตามช่องของปอปาไว้นะฮะว่าปอปานั้นจะประกาศรับซื้อเหรียญชนิดใดราคาใดคือปอปาเนี่ยจะมีการลงคลิปเกือบทุกวันเหรียญไหนที่ เหลือน้อยแล้วหรือปอปาจำหน่ายขายหมดแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการ อีกทอดหนึ่งหมดแล้วเนี่ยปอปาก็จะนำเหรียญนั้นมาทำคลิปอีกต่อไปทำคลิปเรื่อยๆฮะอาจจะดูว่า บางชนิดราคาทำไมปอปาถึงต้องทำทีต้องทำบ่อย ท่านผู้ชมฮะก็เนาะเพราะว่าปอปานั้นก็ซื้อมาถ้าเกิดว่าไม่พอกับลูกค้าปอปาก็จะประกาศรับซื้ออีก เดี๋ยวยังมีนะฮะยังมีอันดับที่เจ็ดจะตามมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันยังมีอันดับอันดับที่เจ็ดจะตามมานะฮะ ปอปาดูนิดนึงก่อนนะฮะก็คือ อ่าปอปานี่เก็บไปหรือยัง เวลาก็ไปเยอะแล้วท่านผู้ชมถ้าเกิดคลิปตัดไปปอปาก็จะเผยแพร่คลิปแค่นี้นะฮะนี่ท่านผู้ชม ใครมีเตรียมไว้นะฮะ อ้าวท่านผู้ชม โทษทีฮะ อันดับต่อมาต่อจากตรงนี้ท่านผู้ชมคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ฮะใครมีนะฮะ เดี๋ยวปอปาจะทำคลิปประกาศรับซื้อในเร็วๆนี้ฮะปอปาคำนวณแล้ว น่าจะประกาศรับซื้อเพราะปอปาบอกแล้วว่าจะผลักดันเหรียญ ที่ พบเจอได้ง่ายในระบบหมุนเวียน โทษทีท่านผู้ชมนี่ก็ยังเป็นปีสี่สิบอยู่ปอปาใส่ซองผิดแน่นอนเลยฮะใส่ซองผิด เดี๋ยวแฟนๆเนี่ยจะงง นี่ท่านผู้ชมปีสี่สี่ฮะสองห้าสี่สี่ ผลิตน้อยติดอันดับที่เจ็ดนะฮะ เตรียมนะใครมีใครมีฮะ จะเป็นช่องแรกหรือเปล่าที่ประกาศรับซื้อ น่าจะเป็นคลิปต่อไปนะฮะคลิปต่อไป แต่ต้องทำใจให้ทางด้านราคาติดอันดับที่เจ็ดแล้วนะฮะ อาจจะยังไม่แรงเดี๋ยวรอดูกันว่าปอปาจะซื้อเข้าเหรียญละเท่าไหร่ใครมีเตรียมนะฮะ ตอนนี้เราซื้อกันหกปีพศก่อนใครมีนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาทหายากหกอันดับนะฮะ เรื่องราคาก็รู้กันแล้วนะฮะเราก็ อ่า เหรียญสิบบาทวาระนะฮะวันนี้เรามาประกาศซื้อกัน ทั้งสองอ่าสองชนิดเลยนะฮะชนิดของวาระแล้วก็ชนิดของ ติดอันดับหายาก ใครมีนะฮะ อ่าถ้ามีไม่พอท่านผู้ชมมีอันนี้หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญรวมรวมอย่างไรก็ได้รวมอย่างไงก็ได้นะฮะอย่าไปรอให้ครบหกวาระเอ้ยหกพศ เอานุ้ยไปรวมแบบนี้เอานี้ไปรวมแบบนี้นะฮะนี้เพื่อหลายๆคนยังกังวลเรื่องค่าจัดส่งนะฮะ ส่งมาน้อยก็ไม่คุ้มค่าจัดส่งแล้ว ก็รวมๆมาท่านผู้ชม แล้วก็ส่งข่าวแฟนๆรายการตรงนี้เลยนะฮะเรื่องค่าจัดส่งเนี่ย ก็ทั่วๆไปนะฮะก็ ยังคงจะเป็นของ แฟนๆรายการ ใครที่ขายเหรียญ ยกตัวอย่างนะผู้ขายก็ รับค่าจัดส่งไปนะฮะเพราะมีแฟนๆรายการถามปอปามาว่าอืม แล้วซื้อเหรียญเนี่ยค่าจัดส่งทางร้านส่งได้ไหมแฟนๆฮะ ปอปานั้นไม่ได้ขายเหรียญวันอ่าครั้งหนึ่งให้เจ้าเดียวนี่ราคาหลักหมื่น หลักห้าพันนะฮะบางทีขายออกเนี่ย คือสองร้อยเนี่ยปอปาก็ให้แอดมินเนี่ยไปส่งแล้ว ร้อยห้าสิบ สองร้อยในปอปาก็ให้แอดมินไปส่งแล้ว ฉะนั้นถ้าปอปาออกค่าจัดส่งด้วยท่านผู้ชม จากกำไรเหรียญหนึ่งเพื่อมาบำรุงช่องเนี่ย ปอปาได้เหรียญหนึ่งประมาณ สามสิบสี่สิบบาท ยี่สิบบาทเนี่ยถ้าไปออกค่าจัดส่งถ้าเกิดว่าสั่งสั่งสามเหรียญอย่างนี้นะฮะ ปอปาไม่เหลืออะไรเลยอ่ะเข้าใจตรงนี้นะฉะนั้นใครที่อยากซื้ออ่ะขายเหรียญกับปอปาก็ ก็คงต้องจัดส่งเอาเองปอปาพูดตรงๆนะฮะบางครั้งปอปาก็ไม่ได้เรียบเรียงคำพูดนะเอากันตรงๆใครซื้อใครขายเหรียญกับปอปาก็รับผิดชอบตรงค่าจัดส่งเองใครซื้อเหรียญจากปอปาก็ เป็นค่าจัดส่งเองนะฮะเข้าใจตามนี้นะฮะเพราะว่าปอปานั้นขายเหรียญเหรียญหนึ่งได้หลักสิบเองนะฮะพูดถึงไหนๆจะต้องมาแบ่งให้กับน้องผู้ช่วย งานอีกนะฮะ แฟนๆของปอปาน่ารักฮะเข้าใจง่ายอยู่แล้วแหละ คลิปนี้เราคงต้องจบกันแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะฮะติดตามช่องของปอปาไว้นะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ